สวัสดีครับผม มา ส่งงานวันนี้ตอนเย็นๆนะครับ อันนี้ก็คือ samsung J4+ นะครับ เห็นหน้าจออย่างนี้บางคนแปลกใจ ก็คืออาการของ samsung J4+ เครื่องนี้ก็คือ ติดล็อกนะครับ แล้วก็พามาลอกจอ วิธีที่หนึ่งที่เราจะลอกจอกันก็คือใช้น้ำยาลอกกาวตัวนี้ลอกจอแต่สำหรับผม วันนี้จะทำแบบ ช่างเก่าๆ ใช้ตัวลมร้อนนี้เป่านะครับที่ความร้อน อยู่ที่ไม่เกิน200นะครับเป่าขอบๆสำหรับซัมซุงรุ่นนี้นะครับจะมีความเหนียวของสองหน้าที่ติดก็อยู่บนหัวสุดแล้วก็อยู่บนล่างสุด ไอ้ตัวข้างล่างสุด อยู่บนหัวสุดกับล่างสุด วิธีแกะนะครับ ให้แกะบนหัวทางหัวก่อน ทางที่เป็นกล้องทางที่เป็นเซ็นเซอร์ข้างบนข้างล่างนี่จะเป็น ตัวแพรจอนะครับ แต่วิธีการก็คือ เป่า ขอบขอบ ล่างล่างบนบนเพื่อให้ตัว สองหน้าตัวนี้มีการยืดหยุ่นละลายนะครับ และเพื่อจะทำการ หาที่แงะขึ้นมาให้ได้นิดหนึ่งนะ ทำแบบเนี่ยผมใช้คัตเตอร์เลย เอาแบบ ทำเก่าๆนะไม่ใช่ทำเก่าๆ พอยกให้มันลอยขึ้นมาได้แล้ว เราจะมีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งก็คือ เขาเรียกเอาตัว ที่เราขายซิมไปนะเอาตัวนั้นมาช่วยนะครับตอนนี้ผมจะเป่าให้มันละลายก่อน ให้มันยกได้เครื่องนี้นะครับจอมีรอยร้าวบนหัวนะครับวิธีแกะนี้ระวังที่สุด ถ้าใช้ตัวดูดออกแบบช่างหลายๆคนเขาทำเอาตัวดูด แต่ครับถ้ามีรอยร้าวของกระจกแล้ว ต้องมาค่อยๆทำอย่างนี้แหละ สำหรับเครื่องนี้คือการแกะแล้วก็เพื่อจะปลดล็อกนะครับ รู้ๆกันนะครับถ้าช่างที่เคยทำงานพวกนี้แกะแล้วปลดล็อก ต้องแกะให้เห็นเครื่องนะครับมาเริ่มนะตอนนี้เอามือเข้าไปได้แล้วตอนนี้ผมเอาเล็บใส่ตรงมุมไปได้ผมก็ทำการเป่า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  เพื่อจะให้ด้านข้างตรงนี้มันหลุดขึ้นก่อนนะครับด้านล่างกับด้านบนนี้ยังไม่หลุดเพราะว่ากาวตัวนี้มันจะมีความแน่นมากแน่นกว่าด้านข้าง จะให้ด้านข้างหลุดแล้วก็วิธีการทำ โอเค ร้อนด้วยร้อนด้วยจับไม่ค่อยจะได้ความร้อนก็พอประมาณตอนนี้แหกตรงข้างๆนี้ไปนิดนึงให้มันเป็นร่องแล้วเราจะ สามารถสอด การ์ดเข้าไปได้นะครับ มา เอาอีกนิดนึง ลุ้นไปกับผมว่าจอจะแตกไหมเพราะจอมีรอยร้าวแล้วเครื่องนี้นะครับ ถ้าแตกขึ้นมาก็งานเข้าโอเคสอดตัวนี้ลงไปตัวนี้ด้านข้างเราเอาออกได้แล้วนะครับวิธีเอาออกเนี่ยด้านข้างตัวนี้ สอดเข้าไป อ่ะ ลุ้นไปด้วย ลุ้นในจอแตกเพราะมันมีรอยแตกข้างบนเนี่ยระวังที่สุดครับนี่ที่ผมทำเนี่ยผมต้องใช้ความร้อนเยอะหน่อย ให้มันค่อยๆละลายขึ้น ดึงมา เนี่ยตรงแตกตรงนี้ตรงมุมนี้จะเป็นตัวแตกร้าวมานะครับร้าวผ่ามาเลย นี่เสียงอะไรเห็นไหมมีเป็นรอยๆไม่กล้าแล้วตอนนี้เอาอีกฝั่งหนึ่งดีกว่านะครับ รู้สึกว่ามัน เสี่ยงโอเคด้านนี้หลุดไปแล้วครับด้านข้างด้านนี้นะครับวิธีการทำก็อย่างนี้ครับให้หลุดด้านข้างก่อนนะครับ โอเคมาเอาข้างนี้อีกข้างหนึ่งอันนี้ถอดตัวนี้ออกด้านข้างข้างซ้ายหลุดไปแล้วเหลือข้างขวาตัวนี้ เอาทีละข้าง ด้านหลังนี้อย่าเพิ่งไปยกขึ้นสูงนะครับแค่สอดไปเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มันไม่ลอยขึ้นมาต้องใช้ตัวช่วย ให้มันลอยขึ้นมาเพราะผมจะสอดนี่ผมใช้เล็บงัดขึ้น โอเค ให้ดู แป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ดู สอดเข้าได้แล้วพอสอดเข้าได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็เริ่มค่อยๆเป่าให้มัน กาวตัวนี้ละลายแล้วเราลูดตัวนี้ไปครับเนี่ยลูดไปเบาๆโอเคครับ ให้มันหลุดนะ ให้มันหลุดขึ้นมา ลุ้นกันว่าจะแตกหรือไม่แตกนะครับเพราะว่าจอมันแตกมาแล้วนะครับกระจกจอแตกมาแต่นี้เอาด้านข้างนี้ ด้านข้างที่ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนเดิมครับเหมือนฝั่งทาง ซ้ายที่เราทำหลุดไปแล้วฝั่งนี้ก็ต้องทำเหมือนเดิมเห็นไหมครับ ให้มันวิ่งไปตามขอบมันให้ได้นะครับ ดูให้ดีว่า กาวตัวนี้มันล่อนขึ้นมายังครับเป็นกาวสองหน้า โอเคครับ เนี่ยเอาเล็บลงไปได้ครับเอาเล็บแย่ๆลงไปได้ผมจะถนัดด้วยมือนะครับ ไม่ถนัดกับไอ้สิ่งที่สัมผัสไม่ได้นะครับ เอาเล็บเอามือเราจะสัมผัสได้ นี่ครับลูดไป นะครับ ตรงข้างๆมันจะมีนิดเดียวนะครับไอตัวกาวสองหน้าเนี่ยแต่มันก็เหนียวนะครับลูดไปแล้วมันก็จะสอดเข้าไปได้มาคราวนี้เราเริ่มกันบนหัวเลย เราจะเอาบนหัวออกนะครับหัวสุด วิธีการยกจอ samsung J4+ คือยกทาง บนหัวก่อนนะครับสูงสุดคือตรงกล้องตรงที่มีลำโพงตรงที่มีเซ็นเซอร์บนหัว ขึ้นให้ได้ก่อนแต่วิธีการจะยกตรงโน้นต้องเอาด้านข้างลอยก่อนแล้วสอดอะไรเข้าไปอย่างนี้อย่างที่ผมทำ สอดการ์ดตัวนี้เข้าไปนะ แต่ถ้าบางท่านก็จะเอาไพ่นะครับไพ่มันจะบางนะครับสอดง่ายกว่าตัวนี้แต่ของผม ชอบที่มันแข็งกว่าถ้าไพ่มันไม่แข็งนะครับมันโดนความร้อนไพ่มันจะอ่อนนะครับ ไอตัวนี้มันจะโดนความร้อนได้อยู่ยังทนร้อนได้นะครับตัวที่เป็น เหมือนนามบัตรของซิมเนี่ยครับ โอเคครับ เริ่มหลุดแล้วเดี๋ยวเราจะมาดึง ไปทีละนิดทีละนิดกันนะครับนี่ผมจะให้บนหัวละลายที่สุด ช่วยที่สุดคือตอนนี้ถ้ามัน กระจกไม่ร้าวแตกผมก็คงจะสอดไปแล้วนี่ผมระวังมากครับมันร้าวแตกอยู่บนหัวเนี่ย มีรอยร้าวผ่ามา ไม่กล้าเอาไปอยู่ตอนนี้กลัวมันหักทีเดียวแล้วจอแตกนะครับมันจะดันกันเพราะว่าตัวจอกับตัวกระจกนี้มันใช้กาวยึดกันไว้อยู่นะครับ อันตรายจะเกิดขึ้นทันที โอเคเอาน้ำยาลอกกาวตัวนี้ช่วยด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมีรอยแตกช่วยให้กาวมันไม่ติด นี่ครับน้ำยาลอกกาวก็คือตัวนี้ครับ8333โอเคจอยังไม่แตกลุ้นครับลุ้น เอาน้ำยาลอกกาวใส่ลงไป ช่วยเพราะว่าบางทีความร้อนมัน ยังลงไปติดอยู่เหมือนเดิมนะครับเราเอาน้ำยาลอกกาวช่วยหนึ่งนี้สอดไปได้แล้วครับ ยังไม่แตกลุ้นได้ครับลุ้นได้ตอนนี้ ใส่น้ำยาลอกกาวไปอีก ที่ผมใส่เพราะว่ากลัวแตก ถ้าจอปกติอยู่ก็ไม่กลัวหรอกป่านนี้ผมสอดไปแล้วล่ะเพราะข้างบนนี้ไม่มีอะไรนะครับ เมื่อเราสอดตัวนี้เข้าไปข้างล่างได้มันจะรูดไปได้เลยแต่นี่ไม่กล้ารูดเพราะกลัวมันแตกครับมันแตกหมดแล้ว ค่อยๆนะครับลุ้นช่วยผมหน่อย ตรงนี้แหละครับตรงที่มันร้าวต่อกันนะครับ เปิดดูสิโอ้ยังอยู่ยังไม่แตก <laughs> อ่ะ สักหน่อยสักหน่อย จะเอาให้หลุด ทางไหนดีทางไหนดี ตัดครึ่งเอาแบ่งกันคนละข้างมาเอาไว้คนละทางนะครับเอาไอ้นี่ไว้ฝั่งนี้ฝั่งหนึ่ง แล้วมาไอ้ฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งสองพี่น้องช่วยกัน หามอะหามคนละข้างเลยภาษาบ้านเราเลยหามเลย หามยกขึ้น สองข้างได้ใส่น้ำยาลอกกาวลงไป เลยจะหามยกขึ้นมาเนี่ยมันหลุด ดึงมาดึงมาดึงมา นิดหนึ่งนิดหนึ่งค่อยๆค่อยๆจะหลุดแล้วครับจะหลุดแล้ว ลุ้นด้วยกันไป เสียบหากันครับ ปั๊บเรียบร้อยครับหลุดแล้วโล่งครับโล่งเมื่อตรงนี้หลุดแล้วก็โล่งแล้วคราวนี้เหลือแต่ข้างล่างครับข้างล่างก็เอาน้ำยาลอกกาวใส่เพราะว่าตรงนั้นมันจะเป็นกาวสองหน้าที่มีความเหนียวแล้วก็หนากว่าด้านข้างนะเขาจะใส่นิดหนึ่ง โอเคนะครับหลุดขึ้นแล้วครับเนี่ย สบายสบาย วิธีการพวกนี้คือเมื่อเครื่องรุ่นนี้ที่เราจะได้ซ่อมก็คือเมื่อตูดชาร์จมีปัญหาต้องยกจอนะครับต้องยกจอออกแล้วมาซ่อมตูดชาร์จ เมื่อแบตมีปัญหาก็ต้องยกจอออกแล้วมาเปลี่ยนแบตนะครับแต่สำหรับเครื่องนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนครับเครื่องนี้คือยกเพื่อจะปลดล็อกนะครับเนี่ยล็อกหน้าจออยู่ ไม่ได้ล็อกหน้าจอแล้วครับล็อก service เลย เอาอีกเอาอีกช่วยด้วยน้ำยาตัวนี้แหละ นี่หลุดแล้วครับหลุดแล้วยิ้มยิ้มแล้วคราวนี้ ยังติดอยู่ข้างล่างนี้เหนียวครับเนี่ย ติดตรงนี้อยู่ เดี๋ยวน้ำยา ลอกกาวใส่ให้มันหลุด เดี๋ยวผมปลดจอก่อนดีกว่านะครับจะได้ไม่เสี่ยง ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกไว้นะครับเก็บไว้ให้ดีอย่าให้หายเสร็จแล้วก็เอาออกเห็นไหมติดตรงนี้อยู่นะเหนียวมากนะครับเหนียวมาก น้ำยาลอกกาวใส่ ดึงไม่ได้เดี๋ยวเกิดดึงไปปุ๊บจอพังยุ่งอีก หลุดแล้วครับ ผ่านครับงานนี้โอ้โหสบายใจไป ตัดทิ้งไม่เอาแล้วนี่ แล้วก็ติดกาวทีเดียวนี่เห็นไหม นี่เอาออกครับ เหลือแต่ไว้บนหัวนิดนึงช่างมันเอาไว้นั่นแหละ เดี๋ยวมาดูกันคันนี้จอแตกไหมเสียบจอดูเปิดดูสิ ไม่แตกเราก็สบายไปนะครับงานนี้ก็ฉลุยโอเคครับใช้งานได้ตามปกติ มาต่อไปทำการขันรื้อออกนะครับหมดทั้งตัวมันเลยอันนี้ถอด ขันน็อตพวกนี้ออกให้หมดนะครับ ขันน็อตออกให้หมดแล้วก็รื้อออกนั่นคือทำการจับ ปลดล็อก เครื่องนะครับหรือจะเปลี่ยนแบตก็ต้องถอดน็อตพวกนี้ออกจะเปลี่ยนตูดชาร์จเอ่ยเปลี่ยนลำโพงเอ่ย สวิตช์ข้างเสียเอ่ยหรือจะเปลี่ยนฝาหลังเอ่ยก็ต้องทำอย่างนี้นะครับฝาหลังมีมันเก่ามันอะไรก็เปลี่ยนของ J4 พัด วิธีแกะ เอามาฝากกันนะครับสำหรับ ทุกๆท่านที่ อยากจะทำงาน เกี่ยวกับความเสี่ยง เรื่องมือถือนิดนึงนะครับ โอเคครับวิดีโอนี้ผมจะปล่อยให้ยาวจนถึงจบเลยนะครับเพราะว่า จะได้รู้กันว่าแกะยังไงนะครับแล้วก็มาถึงตรงนี้ครับเมื่อขันน็อตเสร็จเรียบร้อยเก็บน็อตนะครับหลายๆท่านน็อตหายหาไม่เจอ นี่ครับแม่เหล็ก เห็นไหม เสร็จเรียบร้อยเอาแม่เหล็กมา1อันนะครับ อันละ5 บาทขายอยู่ร้านทุกอย่าง10 บาท ห่อหนึ่งมีตั้ง5ก้อนเลยโอเคเสร็จเรียบร้อยบางนี้มาแกะตัวนี้ออกครับแกะไอตัว ฝาหลังออก ฝาหลังนี้จะมีซิมมีถาดซิมเอาออกก่อนนะครับเนี่ยถาดซิม ไม่ออกเดี๋ยวหัก ถาดซิมจะมี2อันนะครับ โอเค อันนี้ก็ผมจะใช้มือนะครับ ผมถนัดเล็บมือกรีดเลยทีเดียวปุ๊บก็หลุดเลย แต่บางท่านก็ ใช้ปิกที่เขาขายให้มาเป็นแผ่นๆเหมือนปิกเล่นกีตาร์ ผมใช้มือครับปีดไปเลย แค่นี้ครับจบงานนะครับแกะให้ดู ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม